สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ เราจะมาดูกันดีกว่าว่าเช้านี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่กดติดตามรวมถึงขอบพระคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆที่สมัครสมาชิกก็จะมี50บาท80บาทและ100บาทสมัครและอย่าลืมแคปหลักฐานมาดูดวงฟรีนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ซื้อนะคะการ์ดนะ12ราศีซึ่งตอนนี้นุ่นมี ขายอยู่นะคะก็299บาทแล้วก็จะมีถุงผ้าให้ด้วยพร้อมกับหัก50บาททุกๆ50บาททำบุญนะก็มาร่วมบุญด้วยกันนะคะ เดี๋ยวหลังจากอ่านไพ่เสร็จเดี๋ยวนุ่นก็จะต้องไปทำบุญเหมือนกันนะคะเดี๋ยววันนี้นุ่นจะเอาบุญมาฝากเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเช้านี้เขาฝากบอกคุณว่าอะไร ความรักความสัมพันธ์เนี้ยรู้ไหมว่ามันเหมือนกีฬามันเหมือนการแข่งขัน ฉันเคยปฏิเสธเธอเพราะว่าในชีวิตมีคนเข้ามารู้สึกว่าอยากเห็นการพยายามอยากเห็นการ take action ของเธอก่อนที่เราจะเป็นแฟนกัน ก็เลยมีให้โอกาสคนอื่นๆเข้ามา ในการแข่งขันในการเล่นเกมในการเป็นตัวเลือกนี้ด้วย มันเหมือนจะไม่ใช่การนอกใจแต่มันก็คือการนอกใจหรือแบบการเลือกมีตัวเลือกนั่นแหละ แล้วสุดท้ายคือสิ่งที่ได้ก็คือ เธอเสียใจเธอผิดหวังเธอลังเลใจ แล้วเธอก็ไม่อยากอดทนกับความสัมพันธ์นี้ ฉันรู้ว่าก่อนที่เธอจะตัดสินใจอะไรอ่ะเธอผ่านเรื่องราวความพยายามความอดทนความเอาชนะใจฉัน มาหลายครั้งต่อหลายครั้ง เพื่อที่อะไรเพราะเธอเองอ่ะก็จริงจังกับฉันเธอรักฉันเธออยากเป็นแฟนฉันอยากให้เราเป็นแฟนกัน แต่พอเธอเริ่มรู้ละ ว่าฉันเองเนี่ยไม่ได้เปิดโอกาสให้เธอคนเดียว อาจจะมีคนอื่นด้วย นี่คือเป็นจุดหนึ่งใช่ไหมที่ทำให้เธอรู้สึกเศร้ามากๆและจากใจที่เคยให้ฉันเต็มร้อย มันเหลือแค่ครึ่งหนึ่ง เหลือครึ่งหนึ่งอ่ะฉันก็ขอบคุณมากแล้วนะ เพราะว่าถ้าเป็นคนอื่นอ่ะคงจะแบบเหลือศูนย์ไปเลยอ่ะแต่ฉันยอมความอดทนของเธอมาก แม้มันจะไม่เต็มร้อยเหมือนเดิม แม้ว่าเธอจะรู้ว่ามันคือการแข่งขัน แต่ เธอก็ยังไม่ได้เคยใจร้ายกับฉันไม่เคยต่อว่ากับฉันเธอยังมีความดีหรือความใส่ใจหรือความแสนดีให้ฉัน แต่ฉันรู้เลยว่ามันไม่เหมือนเดิม เหมือนเธอไม่ได้คาดหวังแล้วอะตอนแรกใช่คือเธออยากเป็นแฟนฉันเธออยากให้เราเป็นแฟนกัน แต่ตอนนี้คือเส้นกราฟมันคือแบบ เธอไม่เอาอะไรเลยอะ คือแบบก็ไม่ได้หายไปไหนนะ แต่ก็ไม่ได้สนใจเหมือนเดิม ไม่ได้คาดหวังที่จะเป็นแฟน คือแบบเธอเหมือนปล่อยวางอะ คือพอการปล่อยวางของเธออะมันทำให้รู้สึกได้เลยว่า เฮ้ยเนี่ยเธอคงเจ็บจริงๆ เธอคงผิดหวังจริงๆ เธอคงแบบไม่เอาอะไรแล้วจริงๆอะมันคือการปฏิเสธอย่างหนึ่งของเธอเลยนะ ซึ่งแบบนี้มันน่ากลัว มันเลยทำให้ฉันเริ่มคิดได้ว่า เฮ้ย ถ้าเราปล่อยไปแบบนี้ เราไม่ได้เป็นแฟนกันแน่ๆ ฉันว่าสักวันหนึ่งเธอคงแบบ ไม่เอาฉันแน่ๆ ซึ่งตอนนี้ก็เหมือนแบบเธอกำลังคิดว่า ไม่เอาแล้วอะคือรู้เลยว่าตอนนี้เธอไม่เอาแล้ว แต่ไม่เป็นไรอะฉันจะล้างทั้งหมด ฉันขอ สู้ ฉันขอ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะเพื่อให้เราเป็นแฟนกัน เพื่อรักษาเธอไว้อะ ฉันขอโทษนะ ที่คิดได้ช้าเกินไป นี่คือข้อความตอนเช้าที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ เรามาดูตัวอักษรชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลนามแฝง Facebook IG ของเขากันนะคะ ชอกเชอค่ะ เลข0ขอขวด เลข5ตัว N ตัว Z ค่ะ แล้วก็ตัว R วันจันทร์ วันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์นะคะ ธาตุน้ำ มีน กรกฎ พิจิก ธาตุดิน พฤษภ กันย์ มังกร ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู แล้วก็ราศีสิงห์ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ เข้ามาดูคลิปกัน แล้วก็ใครต้องการดูดวงส่วนตัวทักไลน์นะคะ ทักมาจองคิวกันได้นะคะ เดี๋ยววันนี้นุ่นไปก่อน บ๊ายบายค่ะ